เป็นตัวแทน ของกรรมการแพทยสภา ก็จะมาแถลงข่าวในเรื่องของการประชุมแพทยสภา ในวันนี้โดยเฉพาะยิ่งในประเด็นที่สำคัญ ผมขออนุญาตที่จะ <coughs> เริ่มต้นด้วยการอ่านข่าว ซึ่งเดี๋ยวเอก รบกวนใครช่วยบอกให้ข้างหลังเงียบหน่อยได้ไหมเสียงขออนุญาตโทษที อันนี้ครับขอโทษทีเรา เอ่อผมจะอ่านเพราะเอกสารนี้จะแจกให้กับสื่อทุกท่าน จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ กรณีการพิจารณาคดีจริยธรรมของแพทย์ ที่เป็นเรื่องอยู่ในความสนใจของประชาชน ในกรณีที่มีการกล่าวโทษแพทย์ทัญสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ และโรงพยาบาลตำรวจ เกี่ยวกับการประพฤติผิดจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรมการประชุมคณะกรรมการแพทยสภาครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนมิถุนายน ในวันนี้คือวันที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีวาระสำคัญ คือการพิจารณาหนังสือยับยั้งมติลงโทษผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม ของคณะกรรมการแพทยสภา จากสภานายกพิเศษแห่งแพทยสภา วาระนี้ มีกรรมการแพทยสภาเข้าร่วมประชุมจำนวน หกสิบแปด คน จากจำนวนกรรมการแพทยสภาที่มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งสิ้น หกสิบเก้า คน ได้พิจารณาการยับยั้งมติแพทยสภาของสภานายกพิเศษ มีมติด้วยคะแนนเสียงเกินกว่า สองในสาม ของคณะกรรมการที่มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งคณะ ยืนยันตามมติเดิม ของคณะกรรมการแพทยสภา เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระบวนการต่อไป แพทยสภาจะออกคำสั่งบังคับตามมติและแจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องได้ทราบต่อไป นี่คือเอกสารที่จะแจกให้กับสื่อทุกท่านนะครับ ก็จะได้นำไปเผยแพร่เราจะได้เข้าใจตรงกัน จากนี้ไปยินดีที่จะตอบคำถาม หากท่านสื่อมวลชนจะมีคำถามเชิญครับ
ต้องใช้เวลานานไหมคะในการที่กระบวนการต่างๆจะแล้วเสร็จและส่งถึงมือของผู้ที่เกี่ยวข้องอะค่ะ
พรุ่งนี้ก็น่าจะได้แล้วครับเพราะวันนี้ แพทยสภากรรมการแพทยสภารับรองมติ นั่นหมายความว่าสามารถที่จะดำเนินการได้เลยครับ
อาจารย์คะเหตุผลที่ทาง รัฐมนตรีสมศักดิ์ได้พยายามชี้แจงแล้วก็ยืนยันในการชี้แจงในวันนี้ในสิบห้านาทีเนี่ยค่ะทางคณะกรรมการได้พิจารณาแล้วว่ามันสอดคล้องกับ วีโต้ที่เขาได้ได้ได้ส่งมาไหมคะอาจารย์
ผมขออนุญาตที่จะเล่ารายละเอียดกันละกัน กระบวนการในวันนี้ของการประชุมคณะกรรมการแพทยสภา เป็นกระบวนการที่ผมคิดว่าเรารับฟังข้อคิดเห็นอย่างชัดเจนนะครับ ท่านสภานายกพิเศษได้มาให้ความคิดเห็นของท่านต่อมติของแพทยสภาซึ่งท่านวีโต้ ขณะเดียวกันวันนี้กรรมการแพทยสภาทุกท่านเพราะมีบางท่านอาจจะไม่ได้มาเข้าประชุมในครั้งที่แล้ว ได้รับเอกสาร ที่ทางสภานายกพิเศษส่งถึงแพทยสภาตั้งแต่เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว เหตุผลแห่งการวีโต้ทั้งหมดทุกท่านได้รับเอกสารนั้นพร้อมกับวันนี้กรรมการแพทยสภามีการนำข้อมูลเหล่านั้นมาทำเปรียบเทียบให้เห็นมติของกรรมการแพทยสภาเพราะเหตุใด เหตุผลของการยับยั้งที่มาจากสภานายกพิเศษเพราะเหตุใดและก็มีบทวิเคราะห์ ทั้งหมดนี้กรรมการแพทยสภาทุกท่านได้เห็นข้อมูลเหล่านี้แล้วใช้ดุลพินิจด้วยตัวท่านเอง จากข้อมูลที่มีกับเหตุผลต่างๆถึงมีมติมาตามนี้งั้นวันนี้ผมคิดว่าเป็นกระบวนการที่โปร่งใสชัดเจนและทุกท่านสามารถใช้ดุลพินิจได้ภายใต้วิชาหลักวิชาการข้อมูลที่เป็นจริงแล้วก็เหตุผลครับตอบคำถามนะครับ
อาจารย์คะขออนุญาตเรียนถามอาจารย์นิดนึงค่ะคือตั้งแต่ที่เกิดประเด็นเรื่องของแชทไลน์หลุดเนี่ยมาที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้ฟังคำชี้แจงหรือว่าทางพูดคุยทางฝั่งของอาจารย์ที่ในฐานะคณะกรรมการเลย การที่มีการออกมาเปิดเผยว่ามีแชทสนทนาในในในห้องกลุ่มไลน์ของแพทยสภาหลุดในครั้งนั้นเนี่ยพวกอาจารย์ได้ได้ได้มีการคุยกันไหมคะว่าทำไมถึงหลุดไปแล้วการที่มีการบอกว่าอาจจะมีการผิดจริยธรรมแล้วก็มีการเตรียมฟ้องเนี่ยค่ะอาจารย์อันนี้เนี่ยพวกอาจารย์ในคณะแพทย์ของอาจารย์เนี่ยค่ะได้มองเรื่องนี้เป็นอย่างไรคะอาจารย์
ขอบคุณมากครับสำหรับคำถามคือก่อนหน้านี้ที่เราไม่โต้ตอบ แต่วันนี้เราจะได้ให้ข้อมูลกับทุกท่านนะครับ ข้อมูลที่กล่าวว่ามีแชทหลุดนั้นจริงๆเป็นข้อมูลที่อยู่ในไลน์กลุ่มที่ไม่ใช่ไลน์กลุ่มเป็นทางการของแพทยสภา หากสังเกตมีการลบป้ายหัวตอนบนด้วย เป็นข้อมูลที่แพทย์ซึ่งไม่ได้เป็นกรรมการแพทยสภา มีการเมนชั่น ถึงและจริงๆเรื่องขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับที่ผมจำเป็นต้องออกชื่อเพราะในแชทนั้นพูดถึงคุณทักษิณชินวัตร แล้วก็ในกรรมการแพทยสภาที่มีที่มีผู้คีย์ yes ลงไป หลายท่านใช้ไลน์ ผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงจะเกิดเหตุการณ์เวลาคนส่งมาเราได้รับแล้วบางทีเราก็ yes บางทีเราก็ happy บางทีอะไรก็ได้ที่ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดนั้น หนึ่งนี่ไม่ใช่ไลน์กลุ่มที่เป็นทางการของแพทยสภา ถ้าว่าไปแล้วนะครับที่ส่งเข้ามามาจากของแพทยสมาคม นะครับอันที่สองการตอบนั้นไม่ได้มีการคีย์อะไรเข้าไปเพื่อแสดงความคิดเห็นเป็นการเหมือนกับเรา yes ตามลงไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มาบอกว่าสิ่งเหล่านี้จะกระทบคำตอบคือไม่ใช่ และประเด็นที่สามที่สำคัญผมกราบเรียนสื่อมวลชนทุกท่านตั้งแต่ต้นแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวันที่แปดพฤษภาคม การพิจารณาวาระนี้ของแพทยสภาไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าใครคือผู้ป่วย เราพิจารณาตามหลักการหลักวิชาการพิจารณาไปตามนั้นแล้วก็ปลอดจากปัจจัยรอบข้าง เพราะฉะนั้นก็ต้องขออนุญาตที่จะสื่อให้กับท่านสื่อมวลชนด้วยนะครับว่าณวันนี้ ข้อมูลเหล่านี้ที่ออกมาเราก็อาจจะทยอยให้ดูนะครับแต่วันนี้วันนี้สาระใหญ่มาสรุปมติของกรรมการแพทยสภาในวันนี้
อาจารย์
ครับแต่ว่าตอบคำถามคือเราได้พิจารณาเรื่องนี้ครับ
อาจารย์คะขอความกรุณาอาจารย์ช่วยอธิบายสรุปให้ทีได้ไหมคะ วันนี้เหตุผลที่เราได้สรุปตามมติเดิมมันคือพฤติกรรมแบบไหนอย่างไร หรือมีหลักฐานแบบไหนอย่างไรอะคะ
เออมันจะยาวมาก
ขอขอสรุปให้ทีอาจารย์
เพราะจริงๆคือจริงๆแล้วเนี่ยก็กลับมาสรุปอย่างที่แต่วันที่แปดเพราะวันนี้ ถ้าให้พูดตรงๆเลยนะครับ มันไม่ใช่เกินแค่สองในสามวันนี้เราพิจารณาเป็นรายกรณีทั้งสามกรณี แต่ละกรณีกรรมการแพทยสภาที่เห็นชอบกับมติเดิมเกินหกสิบเสียงขึ้นไป ในหกสิบเก้าเสียงที่สามารถออกเห็นชัดเจนนะครับ ผมคิดว่าวันนี้ชัดเจนมาก ในเหตุผลแห่งการที่คงมติเดิมก็คือเหตุผลที่เราลงโทษตั้งแต่คราวที่แล้วลองกลับไปดูก็จะได้เข้าใจตรงกันเพราะวันนี้ไม่ได้มีเหตุผลที่อะไรต้องเพิ่มเติม ครับ
จะขอจะขอเสียงไว้ปล่อยอีกรอบวันนี้นะคะอาจารย์
อ๋อผมแนะนำเอาเทปเดิมคราวที่แล้วไปเปลี่ยนไปกลับไปตอบใหม่ปากคือคือผมคิดว่าถ้าจะมีคำถามอะไรอื่นเพิ่มเติมเราจะได้ตอบคำถามอื่นดีกว่าเพราะอันนี้จะเป็นเรื่องเดียวกันกับเหตุผลของเมื่อวันที่แปดพฤษภาคมนะครับ
อธิบาย ขั้นตอนหลังจากนี้เป็นอย่างไรคะหรือว่าทางผู้ที่ถูกลงโทษอาจจะต้องไปใช้ช่องทาง
เมื่อวันนี้มีการรับรองมติของแพทยสภา วันพรุ่งนี้เราก็สามารถที่จะออกคำสั่งแพทยสภาตามมตินี้ได้แล้วก็จะดำเนินการแจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องทราบทันทีครับ
อาจารย์คะสองครั้ง
อาจารย์คะมี
ด้านนี้บ้างไหม
อาจารย์คะเอ่อมีการแนบเอกสารในเรื่องของคำ วินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดไปในการชี้แจงของท่านสมศักดิ์อะค่ะ ทางแพทยสภามีความกังวลไหมคะหลังจากนี้อะค่ะ
ไม่ได้กังวลผมอธิบายตรงนี้ครับ คือในการพิจารณาการทำงานของคณะกรรมการ สอบสวน มีการประชุมไปทั้งหมดสิบครั้ง นะแต่ละครั้งก็ใช้เวลาตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงถึงหกชั่วโมง นะครับแล้วก็จริงๆแล้วมีสามครั้งเท่านั้นที่เกิดหลังจากที่เราได้รับเอกสารจำได้ครับมีช่วงเมษายนที่รับเอกสารเพิ่มเติม แต่เวลาการทำงานทั้งหมดถ้าเราคูณบวกลบคูณหารกลับเข้ามาทั้งหมดเนี่ย ก็อยู่ระหว่างสิบถึงหกสิบชั่วโมง แต่จริงๆที่ท่านเห็นสี่เดือนเนี่ยไม่ใช่สี่เดือนที่เราทำเรื่องนี้อย่างเดียวนะครับสี่เดือนเรามาประชุมจริงๆแค่สิบครั้ง แล้วก็โฟกัสแต่ละเรื่องแต่วันนี้กรรมการแพทยสภาซึ่งตั้งแต่วันที่แปดเราก็พิจารณาไปหนึ่งครั้งเราใช้เวลาพิจารณาไประดับหนึ่งแล้ว วันนี้มีการพิจารณาซ้ำอีกซึ่งผมคิดว่าเราใช้เวลาเยอะพอสมควรทีเดียว เพราะฉะนั้นอันกรณีนี้จะกรณีแตกต่างกับที่ท่านได้นำ กรณีของทางด้านการแพทย์จริยธรรมการแพทย์มันไม่สามารถไปเปรียบเทียบกับหลายกรณีที่วิชาชีพไม่เหมือนกันวิชาการไม่เหมือนกัน concept มันไม่เหมือนกัน จะสามารถจะเอามา แอบจะเอามาอ้างให้เทียบเคียงกันนั้นคงไม่เหมาะสมครับ
อาจารย์คะหลังจากที่แพทยสภามีคำสั่งถึงผู้ถูกกล่าวหาแล้วค่ะผู้ถูกร้องแล้วค่ะ โทษจะมีผลทันทีไหมคะหรือว่ายังไง
โดยกระบวนการนายกแพทยสภาจะแจ้งให้ผู้ที่ถูกลงโทษได้ทราบเพราะก็จะต้องมีระยะเวลาหนึ่ง ยกยกตัวอย่างเช่นการยับยั้งการประกอบวิชาชีพเวชกรรมก็ต้องมีช่วงเวลาหนึ่งที่เขาอาจจะต้องเคลียร์งานบางอย่างเช่นบางท่านนัดคนไข้ไว้ก็จะต้องเคลียร์ นายกแพทยสภาจะไปผู้กำหนดตรงนี้แล้วก็สื่อให้กับผู้เกี่ยวข้องได้ทราบครับ
แต่ตัวหนังสือคือจะส่งถึงเขาก็คือวันพรุ่งนี้เลย
ก็โดยเหตุผลครับพรุ่งนี้ก็น่าที่จะออกได้ครับ
อาจารย์มีความกังวลในเรื่องของความกดดันการรายชื่อของการโหวตไหมคะอาจารย์
เอ่อผมอธิบายตรงนี้เพราะจริงๆขอบคุณมากๆกับคำถาม เพราะผมอยากให้พวกเราทุกคนได้เข้าใจตรงกันในประเด็นนี้นะครับ การที่แพทย์จากหลากหลายสถาบัน จากหลากหลายรุ่น รวมทั้ง ประชาชนคนไทยกว่า ห้าหมื่น คน ห้าหมื่น ท่านที่ได้กรุณาลงนาม จะเห็นว่าสาระใหญ่ของท่านเหล่านั้น ที่ลงนามเหล่านั้นเนี่ยต้องการให้แพทยสภา ยึดมั่นและยืนหยัดอยู่ในความถูกต้อง และรักษาไว้ซึ่งจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่กรรมการแพทยสภาทุกท่านตระหนักและตั้งใจจะทำอย่างนั้นอยู่แล้ว ฉะนั้นสิ่งที่ท่านให้มาความเห็นผมไม่ใช่แรงกดดันนั่นคือกำลังใจเพราะเป็นสิ่งที่เราก็อยากทำ และเป็นสิ่งที่ผมความเห็นผมคือชอบแล้วซึ่งการกระทำ งั้นเข้าใจตรงนี้ที่ส่งมาผมไม่เรียกว่าการกดดัน แต่มีบางกลุ่ม ที่ใช้กลไกบางอย่าง พยายามจะทำให้กรรมการแพทยสภาไม่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง หรือขัดกับจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพอย่างนี้แหละคือให้เราทำในสิ่งที่เราไม่ต้องการทำอย่างนี้ถึงจะเรียกว่ากดดัน หรือถ้าว่าไปแล้วในบางกรณีเข้าเกณฑ์เหมือนข่มขู่ได้ซ้ำ งั้นผมอยากให้เข้าใจตรงกันและถือโอกาสนี้นะครับ ผมขออนุญาตตรงนี้ขอเป็นตัวแทนกรรมการแพทยสภาทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณ แพทย์ทั้งหลาย คนไทยทั้งหลายที่ผมคิดว่าณวันนี้แสดงออกซึ่งชัดเจนอยากให้แพทยสภาดำรงไว้ซึ่งความถูกต้องรักษาไว้ซึ่งจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพและวันนี้พวกเรากรรมการแพทยสภาได้ทำสิ่งเหล่านั้นแล้ว ก็ขอสิ่งเหล่านี้ ส่งกลับให้ทุกท่านนะครับว่าที่ท่านให้กำลังใจมาได้ส่งผลแล้วขอบพระคุณครับ
อาจารย์อาจารย์ค่ะอีกนิดนึงอะค่ะพอดีที่ผ่านเคยได้ยินจากแพทยสภาค่ะว่าแพทย์ที่ถูกลงโทษเนี่ยคือใครบ้างส่วนใหญ่เราจะได้ยินจากสื่อเป็นหลัก จากโซเชียลอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะถามทาง แพทยสภาสามารถเปิดเผยได้ไหมคะ ว่าในรายชื่อ อย่างทางการค่ะจะได้ไม่ไม่ไม่อ่าที่ถูกต้องว่าใครถูกลงโทษอะไรใช้ใบอนุญาตกี่เดือน
คือคือขออนุญาตในวันนี้ วันนี้ผมอยากจะสรุปในภาพใหญ่ก่อน นะวันนี้มติคืออะไร นะแล้วก็ยังไงเราจะแถลงออกไปอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าการที่เราแจ้งชื่อทั้งหลายหมดออกมาเลยในทันทีเนี่ย เอ่อความเห็นผมนะ มันอาจจะไม่ได้เหมาะสมที่จะต้องรีบแจ้ง เอ่อหากเราเป็นคนเหล่านั้นเราจะอย่างไรผมคิดว่าแต่กระบวนการนี้ชัดเจนอยู่แล้วว่าใครโดนเท่าไหร่เราจะดำเนินการตามนั้นและหลังจากเพราะเรายืนเรายังไม่ได้ออกคำสั่งออกไปเนี่ย ให้เราออกคำสั่งให้เรียบร้อยซะก่อนแล้วถึงตอนนั้นเราคงจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ระบุระยะเวลาของการพักโทษในสองท่านที่โดนลงโทษเรื่องของการพักใช้ใบประกอบวิชาชีพได้ไหมคะอาจารย์ว่าจำนวนพักใช้เท่ากันไหมหรือว่า
เออผมเชื่อว่าหลายท่านคงทราบอยู่แล้วนะครับว่าไม่ได้เท่ากันเพราะฐานความผิดมันไม่ได้มันไม่ได้เหมือนกันงั้นเราเราก็ไม่ได้ดำเนินการให้เท่ากันในเมื่อฐานความผิดไม่เท่ากันผลการดำเนินการก็ไม่ควรจะเท่ากัน เอานะครับ
อาจารย์
ผมคิดว่า
คะอีกนิดนึงค่ะถ้าเกิดว่า ทางเจ้าตัวเขาไปฟ้องต่อศาลปกครองคำคำสั่งคำลงโทษที่เราสั่งไปเนี่ยมันจะมีผลไหมคะหรือว่าต้องรอกระบวนการในศาลจบก่อนยังไงถ้าเกิดว่ามีการร้อง
ก็เมื่อไหร่ถ้ามีการไปศาลปกครองนั่นคือเข้าสู่กระบวนการของศาลปกครองแล้วเราก็ดำเนินการคือสามารถกระทำได้และเมื่อทำมาเราก็เดินการตามกระบวนการของอำนาจตุลาการแหละที่จะต้องมีการไปชี้แจงเหตุผลต่างๆนี่คือสิ่งที่ความเห็นผมนี่คือธรรมาภิบาลของประเทศนี้หากไม่ถูกก็สามารถไปร้องเรียนได้แล้วเราก็หน้าที่เราคืออธิบายให้ทางศาลได้รับทราบ ผม
อาจารย์คะ
ครับความไม่จำเป็นครับเพราะมติของเราเราจะออกมติของเราไปเราต้องออกมติก่อนถ้าเขาไม่เห็นด้วยเขาก็ไปร้องเรียนที่ศาลปกครองเข้าใจนะครับ ผมขออนุญาต
อาจารย์คะขออนุญาตถามคำถามอาจารย์สุดท้ายค่ะอาจารย์นอกจากแพทย์สามคน
ใช่
ยืนตามมติเมื่อวันที่แปดพฤษภาคมเนี่ยค่ะยังจะมีแพทย์คนอื่นที่จะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องและจะต้องได้รับการลงโทษเพิ่มเติมอีกไหมคะ
เรากำลังจะพิจารณาเพิ่มเติมครับผมขออนุญาตอย่างนี้ก่อนนะครับ
อาจารย์คะกรณีที่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าวันนี้จะเหมือนสร้างบรรทัดฐานใหม่ให้แพทย์รุ่นใหม่ๆกลัวในการทำหน้าที่ตัวเองค่ะ
ผมผมผมกราบเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์รุ่นใหม่หรือแพทย์รุ่นเดิม เราได้รับการอบรมสั่งสอนมาเหมือนกัน เราเข้าใจจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพและเราเข้าใจความถูกต้องเราเข้าใจบทบาทและหน้าที่เหมือนกัน งั้นผมอยากจะย้ำนะครับณวันนี้เราทำตามสิ่งที่เราสอนมาและผมคิดว่าณวันนี้แพทย์ทั้งหลายที่เรียนอยู่ก็ได้เห็นกรณีนี้เป็นกรณีศึกษาและเป็นกรณีต่อไปว่าบทบาทของแพทย์อาจจะมีมากมายเพียงแค่รักษาคนไข้อย่างเดียวคือการรักษาไว้ซึ่งมาตรฐานการรักษา ผมขออนุญาตจบแค่นี้นะ